ค่ะวันนี้รีพามากินนี่ค่ะเมนูง่ายๆนะคะมาม่านะคะวันนี้เนาะ มีแต่สมุนไพรเลยค่ะหอมแดงแล้วก็ต้นหอมนะคะตะไคร้แล้วก็พริกแล้วก็ผักชีนะคะเนาะเป็นเมนูรีกินมาตลอดจนเท่าแต่น้อย มอต้นนะคะมอต้นจะมาถึงอายุจนถึงทุกวันนี้นะคะมากินแบบนี้นะคะเนาะมาเด้อพี่น้องมากินนำกันเด้ออาหารง่ายๆแต่อร่อยเด้อพี่น้องช่วงนี้เนาะโควิดเนาะ มันจะบรรลุเขาคอไม่อย่าทำอย่างนั้นเอาจริงๆอย่าทำอย่างนั้น อย่าทำอย่างนั้นมันจะบรรลุเขาคอ เด้อค่ะพี่น้องมากินอาหารง่ายๆเด้อมาม่ามันของดีเด้อ มาค่ะยาวมัน
สวัสดีค่ะ เจอกับอลีอีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้เนาะ มื้อนี้อลีก็สิพามากินเมนูง่ายๆเนาะค่ะสไตล์แบบบ้านๆเนาะค่ะเนาะหากิน ได้ง่ายถ้ามีมาม่าในครัวเรือนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เมนูอลีมื้อนี้เฮ็ดง่ายๆค่ะเป็นมาม่าค่ะอยากกินแบบร้อนๆเนาะค่ะเนาะ มาม่าใส่ไข่ค่ะเนี่ยอลีเอาไข่ปกอยู่ทางเทิงเนาะค่ะเนาะมีตะไคร้พร้อม มีหอมแดงพร้อมแล้วก็มีผักชีหมักพริกเนาะค่ะบ่เผ็ดก็หมักพริกกับเนาะค่ะเนาะ มาม่าเพิ่นก็จนใกล้สิอืดแล้วค่ะเนี่ยอยากกินร้อนๆค่ะ ก็เลยแบบกินมาม่าดีกว่าเพราะว่าอาหารแบบว่าอันนี้ก็เบื่อค่ะกินอาหารแบบว่าอาหารไทยหลายก็เนาะเพราะว่าสิกินอาหารลาวจั่งซี้ก็ กินของดองบ่ได้เนาะค่ะเนาะกินส้มตำช่วงนี้ก็ยังบ่ได้ก็อยากอยู่ค่ะบ่แม่นว่าบ่อยาก <laughs> เห็นแบบว่าพี่น้องกินก็โอ้น้ำลายกลืนกึกๆนะคะเนาะอยากคือกันนะคะเนาะ แต่เฮ็ดจั่งใดได้เนาะค่ะเนาะเราก็ต้องแบบว่า ดูแลชีวิตตัวเองไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เป็นโรคค่ะเป็นโรคเป็น ถ้าเป็นโรคมาแล้วมันแบบ ยากเนาะค่ะเนาะ ถ้าเราแก้ได้ตอนนี้ก็สิยอมนะคะ <laughs> ยอมแก้เนาะค่ะเนาะ มาค่ะมากินมาม่านำกันเด้อพี่น้องอาหารง่ายๆค่ะมื้อนี้บ่ได้ออกบ่มื้อนี้อลีบ่ได้ไปตลาดค่ะแบบไปส่งแต่ของซื่อๆก็ กลับมาห้องเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันเงียบเนาะค่ะเนาะ ร้านพวกห้างพวกหยังเพิ่นก็สิปิดแต่หัวค่ำแม่นบ่น้องมิวเนาะท็อปแลนด์อลีไปประมาณ6โมงกว่าๆ6โมงแม่นน้องมิวเราไปน่ะ ปิดค่ะปิดเลยขนาดเป็นแบบว่าห้างใหญ่เนาะค่ะเขายังปิดหมดร้านกับข้าวจั่งซี้เล็กๆน้อยๆจั่งซี้บางร้านเขาก็ปิด ส่วนมากเพิ่นสิให้เอาแต่ คือบ่ให้กินอยู่ในหั้นนะคะบ่ให้กินในร้านก็คือซื้อก็คือมากินอยู่ห้องเนาะค่ะเนาะ ลีก็เลยแบบอึดอัดเนาะค่ะเนาะ <laughs> จักสิกินอิหยัง <laughs> ไปตลาดก็บ่อยากไปมันแบบ มันเหมือนแบบเราระแวงเนาะค่ะเนาะมันเกิดความระแวงปุ๊บอย่างเงี้ย เราก็ บ่อยากจะไปหั้นไปนี่ออกไปข้างนอกจั่งซี้ก็ระแวงอยู่ในห้องมันก็ สบายใจไปอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะเนาะแต่มัน <laughs> ห้องก็มาร้อนอีกเด้อบัดนี้ <laughs> <laughs> มาค่ะบ่เว้าหลายบัดมากินนำกันเด้อพี่น้อง เข้ามาเบิ่งช่องอาลีก็อย่าลืมเนาะค่ะเนาะกดถูกใจเนาะค่ะเนาะให้อาลีเนาะค่ะช่องอาลีคนภูพานเป็นกำลังใจให้อาลีเนาะค่ะเนาะแล้วก็ซับตะไคร้ให้อาลีมันจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ได้เบิ่งได้แยงได้ชมเนาะค่ะเนาะมาค่ะบัดนี้ยาวค่ะบัดนี้ คักเลยค่ะ มีหอมกับพร้อมค่ะ มาม่าก็กินหวานบ่ได้ค่ะ ปกตินี่จะใส่น้ำตาลค่ะ มีหอมแดงพร้อมค่ะ มีหมูพริกกับพร้อมค่ะ กินหอมค่ะแก้หวัด เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนเนาะค่ะเนาะ เขาเปิดพัดลม เจอร้อนเจอหนาวค่ะ อากาศเราเปลี่ยน ปรับสภาพบ่ทันค่ะ กินหอมนะคะกันไว้ เห็นพี่น้องกินใน <coughs> ส้มตำเนาะค่ะเนาะ อาลีก็อยากนำเนาะค่ะเนาะ ใส่น้องมิวไปซื้อมะม่วงมากินแทนค่ะ <laughs> กินส้มตำบ่ได้ก็ต้องกินมะม่วงแทนนะคะเนาะ เพิ่นบ่ให้กินของอะไรน้องมิวของดองใช่ไหมของหมักของดองเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ตำกินได้ค่ะถ้าบ่ใส่ปลาแดกอะ ตำได้ค่ะใส่แต่มะนาวน้ำตาลก็ กินหวานก็บ่ได้ค่ะบัดนี้ อาลีสงสัยค่ะแบบเป็นหยังเพิ่นคือแบบเพิ่นหรือว่าเพิ่นสงสัยว่าอาลีเป็นเบาหวานบ่ค่ะอาลีก็บ่รู้คือกัน เพิ่นเลยสิแบบตรวจให้มันแน่ใจบ่อาลีก็ บ่เข้าใจวิหมอคือกันค่ะ เพิ่นก็เลยให้อาลีงดถึงของหวานน้ำอัดลมซี้ เค็มจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ เค็มหลายอะไรประมาณนี้แล้วก็ อะไรอีกน้องมิว
เท่านั้นแหละ
ของดองใช่ไหม
ของเค็มของเผ็ด
ของ ทอด
ของมัน
ของทอดหรือของมัน
เหมือนกัน
ของทอดเนาะค่ะเนาะเพิ่นให้อาลีงดเนาะค่ะเนาะ จั่งซี้ล่ะค่ะเฒ่ามาแล้วมัน <laughs> โรคไขมักเป็น แต่ตอนอายุ20ปีเนี่ย บ่เห็นสิเป็นหยังเลยค่ะ กับบักพริกพร้อมค่ะบ่เผ็ด น้องมิว ขอน้ำหน่อย ขออนุญาตกินน้ำเนาะค่ะเนาะ ผักลีค่ะ ต้นหอม มันสิเหี่ยวแล้วค่ะ มันโดนพัดลมเป่า อลีสิกินหยังค่ะ น้ำอัดลมลีก็บ่ค่อยมักเลยค่ะ นอกจากแบบ เหนื่อย อยากกินน้ำแบบเหมือนมันคอแห้งเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าช่วงอายุ30ก็กินอยู่ค่ะ บ่แม่นว่าบ่กินก็กิน แต่ว่าบ่กินหลายค่ะ แต่กินก็กินน้ำมันนี่แหละค่ะ เฮลูบอย กินไหม ไข่ บ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยังมาให้พี่น้องเบิ่งค่ะ บางทีก็ เครียดเนาะค่ะเนาะ บางทีก็เครียด จักไม่รู้สิเฮ็ดอิหยังแบบกินเนาะค่ะเนาะ จริงๆ ก็แบบเกิดสถานการณ์แบบนี้เฮาแบบ จริงๆ เฮาก็ บ่ต้องคิดมากเนาะค่ะ แต่ว่ามันก็คิดอยู่ดีเนาะค่ะเนาะ มันไปไสบ่ได้เนาะ <laughs> มันสิเฮ็ดกับข้าวก็บ่อยากจะเฮ็ด บ่อยากจะนั่นแบบ บ่อยากจะจ้ำหั้นจ้ำนี่เลยค่ะ เพราะว่ามันเครียด เป็นคือกันบ่คะ บางทีแบบว่า อลีแบบเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าเป็นคนเบื่อนะคะ เบื่อง่าย เฮ็ดอิหยังแบบซ้ำๆเดิมๆจั่งซี้ อลีแบบเบื่อเนาะค่ะเนาะ ยิ่งไปหั้นไปนี่บ่ได้จั่งซี้นี่ ยิ่งแบบเบื่อตัวเองค่ะ เบื่อตัวเอง หงุดหงิดตัวเองว่ายังไง มันสิเฮ็ดให้ตัวเรา เครียดอะค่ะ เป็นโรคเครียด ปกติลีกับน้องมิวสิออกไปข้างนอกค่ะ ตากแอร์พร้อมไปแบบห้างเลยค่ะ เซ็นทรัล พิษณุโลก บางทีก็ไปท็อปแลนด์เนาะค่ะเนาะ ไปหั้นไปนี่บางทีก็ตอนนี้ยังบ่ทันเข้าแบบว่าบางที 2 ทุ่มยังบ่ทันเข้าห้องเลยค่ะ บางทีแบบ ออกกำลังกายอยู่ ริมน่านบางทีก็เนาะค่ะเนาะ แต่ตอนนี้ เงียบ เงียบค่ะ เงียบหลายคน ขนาด5 โมงยังมองหาคนยังไม่เจอ <laughs> เห็นไหม นี่อิ่มแล้วค่ะบัดนี้ ขากอยู่ค่ะ เหลือซันนี่ค่ะ เดี๋ยวไว้เอาจอดยัง เหลือไข่ลูกเดียวอะค่ะ อาลีปาดครึ่งนะคะเนาะ เมนูก็ง่ายๆเนาะค่ะเนาะ กินก็อร่อยอยู่ค่ะ มีหยังในห้องก็สิก็งัดเนาะค่ะเนาะ งัดออกมากินหมดเนาะค่ะเนาะ โรคระบาดกำลังสิมาเยือนเนาะค่ะเนาะ มีหยังก็งัดออกมากินหมดแล้วค่ะ กำลังคุยกับน้องมิวเนาะค่ะเนาะ ว่าสิ้นเดือนเนาะค่ะ จะสงกรานต์เราจะไปเชียงใหม่เนาะค่ะ ไปหาเที่ยว <laughs> ไปหาเที่ยวไป ฮันนีมูนแหละค่ะเนาะ ไปไงไปเที่ยวไม่ฮันนีมูนนี่แหละ ก็เลยแบบมาเกิดแบบสถานการณ์แบบนี้แล้ว <laughs> หมดอารมณ์อยากจะไปเที่ยวแล้วค่ะ ไปสิกับบ่ได้ อยู่ในห้อง เบิ่งนะคะ เบิ่งบรรยากาศรูปติดห้องแล้วค่ะ <laughs> เบิ่งบรรยากาศไอ้ รูปแบบว่า เขาเรียกรูปอะไรนะ แผ่นอะไรนะมิว เขาเรียกแผ่นอะไรนะที่เป็นดอกไม้เขาเรียกอะไรนะ รูปไปสติกเกอร์ปะหรือว่าอะไรนะ
อะไร
เนี่ยเขาเรียกรูปอะไรนะ
โปสเตอร์
โปสเตอร์
ติดหนัง
มองแต่เป็นสิแหละค่ะ มองแบบมองกันแหละ <laughs> มองวิวแล้วค่ะ วิวสวยเนาะค่ะเนาะ ได้ให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ วิวสวยเลยค่ะ เดี๋ยวพี่น้องเบิ่ง อันเดียวค่ะ มันเป็นการทำงานน้องมิวกับไอรีเนาะค่ะเนาะ ไอรีก็จะอยู่ ฝั่งนี้เนาะค่ะเนาะ มาสิฝั่งนี้ น้องมิวก็ไล่สด เป็นดอกไม้นะคะ ซากุระใช่ไหม น้องมิว ซากุระใช่ไหม
ใช่
มันจะมีสามรูปเนาะค่ะ แต่ว่าอยู่ฝั่งทางนี้ก็จะมีอลีไส้ประจำค่ะเนาะ แต่ไอ้ตรงนี้ ตรงที่เห็นนี่อลีบ่ค่อยได้ใส่ปานใดก็บางที่ก็สีพี่น้องก็สิได้เห็นอลีเนาะค่ะ อยู่พื้นหลังเนาะค่ะเนาะ สวยบ่พี่น้อง บ่ได้ไปใส่ก็มองนี่แหละค่ะ มองพื้นหลังนี่แหละค่ะ <laughs> มาค่ะ บัดนี้กลับมาบัดนี้ อันนี้หม่องทำงานอลีกับน้องมิวเนาะค่ะเนาะ เวลาอลีลงถ่ายคลิปเนาะค่ะ ถ่ายคลิปน้องมิวบางทีเพิ่นไลฟ์สดเพิ่นก็สิดอกซากุระเนาะค่ะ สวยๆงามๆน้องมิว เอาขาออกน้องมิว ค่ะ อันนี้นี่ค่ะ อันนี้เป็นการทำงานของน้องมิวเนาะค่ะเนาะ อ่ะ กลับมาหาลีค่ะบัดนี้ ภาพมันก็จะสวยเนาะค่ะเนาะ สวยจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ค่ะอาลีก็ อิ่มแล้วค่ะบัดนี้อาลีสิลาพี่น้องแล้วค่ะบัดนี้ ด้วยนี่แหละค่ะเมนูง่ายๆเนาะค่ะผู้ใดก็เฮ็ดกินได้เด็กน้อยก็เฮ็ดกินได้เนาะค่ะเนาะ ค่ะอาลีก็ ขอขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับติดตามอาลีเนาะค่ะเนาะทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่มา กดถูกใจให้เนาะค่ะแล้วก็กดติดตามเนาะค่ะเนาะ อาลีก็ ขอขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะอาลีก็ลาคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แหละสวัสดีค่ะ